สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูตัวอย่างที่ สองจุดห้า นะครับเขาบอกว่าก้อนหินถูกขว้างขึ้นไปจากดาดฟ้าขึ้นจากดาดฟ้านะครับของตึกด้วยมุม สามสิบ องศาเทียบกับแนวระดับครับด้วยความเร็วต้น ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ดังรูปอ๋อมีรูปมาให้ด้วยนะครับโดยจุดที่ขว้างอยู่สูงจากพื้น สี่สิบห้า เมตรนะครับแล้วก็ถามว่ากอไก่ใช้เวลาเท่าใดที่ก้อนหินตกพื้นเห็นไหมถามสไตล์นี้แหละขอไข่ความเร็วสุดท้ายและมุมที่ก้อนหินตกกระทบพื้นเท่าไหร่ขอควายระยะทางในการในแนวนอนนะครับที่ตกลงไปที่ที่พื้นเนี่ยเท่าไหร่ถ้าไม่คิดแรงต้านอากาศโดยตัดผลของแรงต้านอากาศออกนะครับโอเคไม่ต้องวาดรูปก็ได้เพราะว่าเขาวาดรูปมาให้ชัดเจนนะครับเอาความรู้มาใช้นะครับอ่ะข้อกอไก่ก่อนก็แล้วกันนะครับกอไก่เขาบอกว่าใช้เวลาเท่าใดที่ก้อนหินตกพื้นองค์ความรู้ของเราที่เรามีมีอะไรบ้างครับเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบเนี้ยแบบสองมิติ projectile เนี่ยเราก็มี vx เท่ากับ u cos theta นะครับ sx เท่ากับ u cos theta คูณกับเวลา t ใช่ไหมฮะ vy เท่ากับ u sin theta ลบ gt แล้วก็ sy เท่ากับ u sin theta t ลบหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองอันนี้คือความรู้ที่เรามีนะครับเราก็ลองเลือกมาใช้นะครับเลือกมาใช้เขากอไก่เขาถามหาใช้เวลานานเท่าใดที่ก้อนหินตกพื้นก้อนหินตกพื้นมีเบาะแสอะไรก้อนหินตกพื้นใช้เวลานานเท่าใดก้อนหินตกพื้นก็แสดงว่าพื้นแสดงว่าตกลงมาเป็นเป็นความสูงสี่สิบห้าเมตรเพราะถ้าอาจารย์เลือกใช้อาจารย์ก็จะเลือกใช้สมการนี้ครับก้อนหินตกพื้นนะ เอส วาย เนี่ยสมการที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นจาก เอส วาย เท่ากับ u sin theta t นะลบหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองนะครับเวลาตกพื้นนะ t ตกเนี่ยหาได้จาก เอส วาย เท่ากับลบสี่สิบห้าเมตรเข้าใจไหมนี่คือเบาะแสนะเนี่ยเขาสูงจากพื้นสี่สิบห้าเมตรแกนของเราอยู่ตรงนี้ถ้าตกของพื้นก็ต้องลบลงมาสี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็แทนค่าเลยโอเคเราก็ได้เป็น <coughs> u s y ก็เป็นลบสี่สิบห้าเท่ากับ u u เขาบอกความเร็วต้นยี่สิบคูณกับ sin มุมสามสิบก็ sin สามสิบนะครับ คูณกับเวลา t เห็นไหมลบหนึ่งส่วนสองเอา g เป็นสิบก็แล้วกัน t กำลังสอง นะครับ คณิตศาสตร์ละงานนี้ ไซน์สามสิบก็คือไซน์พายส่วนหกก็คือหนึ่งส่วนสอง เนาะ อันนี้ไซน์พายสามสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง โอเคเพราะฉะนั้นไอ้นี้ตัดตัวนี้ก็เหลือสิบ นะครับไอ้ตัวนี้ตัดตัวนี้เหลือห้า เนาะ เหลือห้า เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าอาจารย์เอาคิดต่อเลยนะเอาห้าหารตลอดเพื่อให้ไอ้หน้าทีนี่มันหายไป ก็ห้าหาร เอาห้าตัด ก็เหลือเท่าไหร่ เก้าห้าสี่ห้าเหลือเก้า นี่นะครับเอาห้าตัดก็เหลือสอง ห้าตัดก็เหลือหนึ่งอ่าคิดในใจตามมาใครไม่ทันไม่ต้องสนใจก้มหน้าทำเอง แล้วคำตอบมาเทียบกัน แล้วก็ย้ายข้างสมการอาจารย์ก็จะได้อะไรบ้างครับก็จะได้ t กำลังสองข้างหน้ามันเป็นหนึ่งแล้วนะโอเค แล้วก็ ย้ายตรงนี้ไปเป็นลบ สอง t โอเคไหม เนี่ยย้ายมา ลบสอง t ทำไมทำไมย้ายเป็นลบก็ย้ายไปข้างนี้ไงลบ แล้วก็ลบเก้า นะครับ ลบเก้า เท่ากับศูนย์ คณิตศาสตร์ครับเจอสมการแบบนี้เราก็ต้อง ใช้สมการควอดราติก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของ t ก็คือลบ b b ก็คือสอง b ก็คือลบสองใช่ไหมลบ b ก็เป็นบวกสองนะ บวกลบ b กำลังสองก็เป็นสองกำลังสอง ลบสี่ a คือหนึ่ง เห็นไหม หนึ่ง คูณ c ก็คือลบเก้า โอเคไหมครับ หารด้วย สอง เอ ก็คือสองคูณหนึ่ง หวังว่าทุกคนคงทันและรู้ว่าอาจารย์กำลังพูดอะไร สมการควอดราติกทำได้ไหม ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์เนี่ย x จะเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดเนี่ยส่วน สอง เอ ใครจำไม่ได้ก็ไปดูนะครับ สมการควอดราติกเขาเรียกว่า ควอดราติกไม่ใช่คราคราคราด้วย Q U quadra D R A quadratic equation สมการ quadratic equation ไปดู อ่ะแทนค่าไปถึงตรงไหนแล้วไม่รู้เนี่ยอาจารย์ก็ตัดนะคราวนี้อ่าสองก็ตัดกับตัวนี้นะครับอันนี้ก็คณิตศาสตร์นะครับสองเนี่ยอาจารย์เวลาเอาไปตัดก็ต้องตัดทุกเทอมใช่ไหมสองตัวนี้ตัดตัวนี้สองรันเข้าไปนี้ก็ตัดกับตัวนี้ทำไมตัดได้ก็เพราะว่าสอง วิ่งผ่าน square root เข้าไปก็กลายเป็นสี่ถูกไหมสี่ก็ตัดกับสี่อันนี้เป็นหนึ่งนะครับสี่ก็ตัดตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับก็กลายเป็นลบเก้า ลบกับลบเป็นบวกก็เป็นเก้าอ่าเพราะอาจารย์ก็ได้ t เท่ากับ หนึ่ง ตัดไม่ใช่เป็นศูนย์นะเป็นหนึ่ง บวกลบ square root เก้า นะครับ ก็เป็นหนึ่งบวกลบ สาม t มีสองคำตอบครับนิสิตอันแรกก็คือสี่วิ นะครับ สี่วิ อีกคำตอบหนึ่งก็คือ ลบ สอง วิ นี่คือคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์มันอธิบายไม่ได้นะครับ ฟิสิกส์เนี่ยอธิบายอะไรไม่ได้อธิบายเวลาเป็นลบถึงไม่ได้ไม่มี นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยใช้คณิตศาสตร์มาเป็นเครื่องมือใช้ในการอธิบายฟิสิกส์ก็เลยตอบว่าเวลาที่ตกพื้นคือสี่วินาที โอเคนะครับฟิสิกส์ครับต่อไปไปดูสิขอไข่ ขอไข่เขาบอกความเร็วสุดท้าย และมุมที่ก้อนหินตกกระทบ ความเร็วสุดท้าย ความเร็วสุดท้าย ก็คือความเร็วที่จุดตกนั่นเองเรารู้เวลาตกแล้วนะ เราก็ไปดูความเร็วสุดท้าย นะครับขอไข่ จากอันไหนครับ v y เท่ากับ u sin เซตาลบ gt อันนี้คือความเร็วสุดท้ายแหละถ้าอาจารย์แทน t เข้าไป นะครับ v สุดท้ายนะ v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  สุดท้ายก็จะได้เป็นอะไร u ก็คืออะไรนะความเร็วต้นยี่สิบเมตรต่อวินาที sin สามสิบใช่ไหม sin สามสิบเพราะว่ามุมสามสิบองศา ลบ g ก็คือสิบ ใช่ไหม <coughs> t คือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ทำไมอาจารย์ลืมเร็วจัง สี่วินาทีนะครับสี่วินาทีแล้วก็แทนค่าสี่เข้าไป ไอ้ตัวนี้ก็จะได้เป็น ยี่สิบหารสองก็เป็นสิบ นะลบด้วยสี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นลบสามสิบทำไมเป็นลบก็ y มีทิศลงไงนั่นก็คือ y ของอาจารย์ก็คืออะไรครับ ลบ สามสิบ j นั่นเองโอเค เวกเตอร์ y ของอาจารย์ก็คือลบ สามสิบ j นั่นเองได้แล้วนะตัว y แล้ว x ล่ะครับ ถึงจะเป็นสองมิติเราคิดทีละมิติเหมือนเดิม u cos สิ x อ่ะ sin อะไรล่ะ ก็เป็น cos สามสิบ u ก็คือยี่สิบ cos สามสิบก็คือ square root สามส่วนสอง ก็เป็นสิบ root สาม นะครับ เพราะฉะนั้น v คืออะไรครับ v v สุดท้ายดังนั้นก็เป็น v vx ของอาจารย์นี่ก็เป็นอะไรนะ สิบ root สาม i นั่นเองนะครับยังขยับมาทางนี้นะ เพราะฉะนั้น v ดังนั้นนะครับ v ก็คือ สิบ รูท สาม i ลบ สามสิบ j เห็นไหม นี่คือคำตอบ แต่ว่าเขาต้องการหาความเร็วสุดท้ายขนาดก็หาขนาด คิดในใจพรวดเลย ก็เป็นอะไรครับ สิบ รูท สาม ยกกำลังสอง บวกด้วยลบ สามสิบ ยกกำลังสอง ก็กลายเป็นเท่าไหร่ สิบ สิบ เป็นร้อย ร้อยคูณนี้ก็เป็น สามร้อย ใช่ไหม สามร้อย นะครับ บวกด้วย สาม สาม เป็นเก้า อันนี้ก็ เก้าร้อย ก็เป็น เก้าร้อย ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ก็คือ สี่คูณกับสาม สี่สิบคูณสามนะ สี่สิบ ก็คือ สี่ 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 สี่ร้อยคูณสาม ก็เป็น ยี่สิบ อาจารย์คิดทันไหม คิดอาจารย์คิดตรงไหม ยี่สิบ รูทสาม อ่า โอเคนะครับ ก็คือ ยี่สิบ รูทสาม นั่นเอง คือขนาด เขาต้องการรู้มุมด้วย พอรู้มุมนะ ก็ต้องเป็นอะไรครับ เซตามองพวดได้ไหม ก็คือ arc tan ของ vy ลบ vx นั่นเอง ก็คือ arc tan ของ y ก็คือ สามสิบ ลบนะ หารด้วย เอ่อ สิบ รูทสาม นะครับ การกดเครื่องคิดเลขนะอันนี้ เครื่องหมายลบต้องเอามาด้วยนะ จะได้รู้ ทิศมุมนะครับ สามสิบ หารด้วย สิบ หารด้วยรูทสามนะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามหนึ่งหก นะครับ ลบด้วยนะ ก็เป็น arc tan คราวนี้ arc tan ของลบ เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ หนึ่งจุดสาม รู้ว่าตายแล้ว สมอง สมาธิหลุดลุ่ยมาแล้ว กดนี้เลยกัน arc tan ของ ลบ สามสิบ หารด้วย วงเล็บ สิบ รูทสาม ปิดวงเล็บ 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 โอเค ลบหกสิบองศา นะครับอาจารย์ได้แล้ว ลบหกสิบองศานั่นเองนั่นหมายความว่าไงครับมาอธิบายทางฟิสิกส์สิคราวนี้ หมายความว่าไง ก็หมายความว่าตอนตกเนี่ยเห็นไหม ตอนตกเอาสีนี้แล้วกันสีฟ้าต่อเนี่ยตก V อย่างเงี้ยครับ V อย่างเงี้ยมุมที่ตกเนี่ยตรงเนี้ยหกสิบองศา make sense ไหมก็ make sense นะ เขาวาดอาจจะไม่ make sense เท่าไหร่เหมือนตกดิ่งใช่ไหม แต่ความจริงเราคำนวณออกมาแล้วมันลบหกสิบองศา ความเร็วก็ make sense y เป็นลบ v เป็นบวก a x a x เป็นบวกนะครับ ต่อไป ไปดูข้อไหนอีกคอควายระยะทางในแนวนอน โดยตัดผลจากแรงต้านระยะทางเราก็เอาสูตรไอ้นี่มาใช้นี่เห็นไหม เอส เอ็กซ์ เนี่ยเห็นไหม เอส เอ็กซ์ เท่ากับเพราะว่า t เรารู้แล้วว่าคือสี่วินาที นะครับ อันนี้ข้อคอควายเนาะ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ u cos เซตาลบ ไม่ไม่ลบคูณกับเวลา แล้วก็แทนค่าเลย u ก็คือยี่สิบ cos สามสิบ ใช่ไหมครับคูณกับ t ก็คือสี่ ก็เป็นยี่สิบคูณรูทสามส่วนสอง คูณกับสี่ ก็เป็นสิบก็เป็นสี่สิบ รูทสาม นะ สี่สิบรูทสาม หกสิบเก้าจุดสองแปด เมตรนั่นเองนะครับก็ อาจารย์ก็ตอบครบทั้งสามข้อเห็นไหมครับก็ไล่ทำตามไปอย่างเงี้ยโดยใช้ความรู้ หนึ่งมิติใช้ความเข้าใจในสองมิติว่าตอนจะแก้ก็แก้ทีละมิตินั่นแหละก็เอามารวมกัน เราไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ